สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบักถั่วเด้อครับเด้อ จะมาเล่าเรื่องวิธีการทำให้ถั่วติดดอก ดอกไม่ร่วง และติดฝักดกครับพี่น้อง ใช้งบ 20 กว่าบาทนะครับ บ่เกิน 25 บาทครับพี่น้อง ของผมใช้แค่ 20 บาทนะครับเด้อ จากนมหนึ่งกล่อง แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวดนะครับ ส่วนวิธีการผสม เดี๋ยวช่วงท้ายๆ ผมจะบอกด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับ บักถั่วพี่น้องเห็นอยู่นี่ 2 เดือนแล้วครับ 60 วันครับพี่น้อง ก็เก็บไปได้สามสี่รอบแล้วครับนะครับเด้อ เป็นหมากตั้งแต่ติดหมากตั้งแต่มื้อ 40 วันนะครับ มื้อที่ 40 ก็เริ่มติดหมากแล้วครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่มีปัญหานะครับ ทางด้านดอกร่วงที่สอบถามผมมานะครับเด้อ ทางช่องบ่าวต้นนะครับ ช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อนะครับเด้อ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ถ้าบ่มีพวกเพลี้ยพวกแมงต่างๆ มากวน มันก็ถืกน้ำฝนนะครับ มันก็ร่วงเป็นของธรรมดานะครับเด้อ แต่ถ้ามันร่วงแล้ว เฮาเบิ่งที่ดอกนะครับ เบิ่งที่ดอก ถ้าบ่มีแมงบ่มีหนอน นั่นล่ะ เขาเอิ้นว่าร่วงน้ำฝนนะครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่ปลูกแล้วบ่ติดดอกหรือว่าดอกบ่ดก ฝักบ่ดกนะครับ ก็อยากให้เอาวิธีของผมที่ผมสิแนะนำอยู่นี่นะครับ คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเด้อ หนึ่งขวดนี่ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ เอ็มร้อย คาราบาว กระทิงแดงก็ได้นะครับ แล้วก็นมหนึ่งกล่องนี่ นมจืดนะครับเด้อ ของผมใช้นมจืดนะครับ หนึ่งกล่อง วิธีการผสมนะครับ ผสมกับน้ำเปล่าครับพี่น้อง ผสมฉีด เอ็มร้อย หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหยังก็ได้นี่ เทไปเลยครับครึ่งขวดนะครับ ครึ่งขวดต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ส่วนนมหนึ่งกล่อง เทหมดเลยครับ หนึ่งกล่องต่อน้ำ 20 ลิตร สองอย่างนี่ก็พอนะครับ คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากับน้ำครับพี่น้อง เสร็จแล้วนำไปฉีดให้บักถั่วเฮาได้เลยนะครับเด้อ ฉีดได้ทุกช่วงครับพี่น้อง ฉีดได้ทุกช่วง โดยเฉพาะช่วงที่กำลังสิติดดอกนะครับ หรือว่าติดดอกแล้ว เฮาก็ฉีดนะครับ เพื่อที่จะบำรุงดอก บำรุงผลให้มันติดหมากดกนะครับ ฉีดทุกๆ 5 วันครับพี่น้อง ทุกๆ 5 วัน ฉีดได้ทุกช่วงนะครับเด้อ สำหรับสองอย่างนี้นะครับเด้อ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ นมจืดหนึ่งกล่อง ส่วนนมเปรี้ยวได้บ่ ผมก็บ่รู้ ผมไม่เคยใช้นะครับ ผมใช้นมจืด เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ส่วนผสมกะ อ้าว อีกรอบหนึ่งครับ ครึ่งขวดเด้อครับเด้อ เครื่องดื่มชูกำลังนี่บ่ต้องตวงเลยครับ เปิดฝามาเทโจกไปเลย ครึ่งขวด นมจืดหนึ่งกล่อง เทหมดเลยครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ผสมคนให้เข้ากันครับพี่น้อง ผมใช้สูตรนี้นะครับเด้อ มาประจำนะครับ หรือบางท่านจะเติมผงชูรสไปอีกก็ได้นะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับเด้อพี่น้อง แต่ว่าสองอย่างนี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับ พี่น้องท่านไหนไม่เคยใช้นะครับ บ่เคยใช้ บ่เคยลอง ก็ไปลองเบิ่งนะครับเด้อ งบก็ 20 กว่าบาทนะครับ 20 กว่าบาทนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็ 12 บาทนะครับ บางยี่ห้อก็ 10 บาท นมก็ 10 บาทนะครับ นมกล่อง บางยี่ห้อก็ 15 บาทนะครับเด้อ นมจืดนะครับ สรุปไปแล้วก็คือ 20 กว่าบาท เฮาลงทุนแค่นี้นะครับ ให้กับบักถั่วเฮา ให้มันดก ขั้วเหนียว ดอกเหนียว ดอกบ่ร่วงบ่หล่นนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหานะครับ มีปัญหาในเรื่องแมลง พวกเพลี้ยต่างๆ ช่วงติดดอกนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ให้พี่น้องฉีดพ่นด้วยน้ำหมักนะครับ ยาเส้น เหล้าขาวนะครับเด้อ ที่ผมลงคลิปบอกพี่น้องไปนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้สารเคมีก็ให้ผสมบางๆ ครับพี่น้อง พี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้ยา พวกแมลงแมงต่างๆ นะครับ ถามไว้ที่ใต้คลิปด้วยครับเด้อ มีเวลาผมก็จะฟ้าวมาตอบให้นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ